สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเมื่อสุขุสุคนค่ะพี่น้องค่ะสาวเปิ้ลก็ได้มาอีกแล้วพี่น้องมาธุระเนาะค่ะเนาะ นะคะ มาโรงพยาบาลจ้าพี่น้องค่ะ สาวเปิ้ลก็ได้สั่งอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ่มีอย่างพี่น้อง <laughs> กินแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะรอบๆนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะมากิน น้ำสาวเปิ้ลเด้อค่ะเด้
สวัสดีค่ะลูกหลานทุกคน
อ
มาเด้อมากินก๋วยเป็ด ก๋วยเป็ด มาโรงพยาบาลมาตรวจสุขภาพลูกหลาน
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
กินข้าวยังบ่ทันเสร็จเนาะ ดูรอบๆลูกหลาน นี่โอ้โหมืดตึงไปไม่รอด
มากินน้ำสาวเปิ้ลเด้อจ้า
ไม่รอด มา กินด้วยกัน
เปิ้ลจะเอาไปอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ
ดูหลานทุกคู่ทุกคนมากับสาวเปิ้ลนี่เนี่ยนั่งคู่กันนี่ค่ะทุกคน
เหมือนเดิมค่ะ
แต่มันกองมันจังซองตรงนู้นเนาะ มากินด้วยกันบัดนี้สวดละ
มันก็บ่ค่อยเห็นนะคะพี่น้องเพราะว่า
มาเด้อลูกหลานมาเด้อ
บ่ได้เอาขากล้องมาเนาะจ้ะเนาะเลยบ่เห็นเอา นี่ละจ้ะ
มาเด้อลูกสาว
เตี๋ยวเป็ดคือเก่า
หนูนายหนูนี่มาลูกมา ป้าทุกผู้ทุกคน
ค่ะไอ
หญิงเด็กมาลูกมา
อร่อยละเติมแต่มักเผ็ดพอ มักพริกมักพริก
ไม่ใส่หลายปวดท้องผิด หิวข้าวลูกหลานเอ้ยตั้งแต่เช้า จนเที่ยงจนบ่าย ยังไม่ทันเสร็จต้องได้กลับไป ในโรงพยาบาลอีก กลับไป วัดโควิด
จะไปตรวจโควิด มาตรวจสุขภาพจ้า ไม่ได้เป็นอย่างพี่น้องมาตรวจซื่อๆนี่แหละ <laughs> ถ้าเสียงค่อยเสียงดังกะขอโทษขออภัยน้ำหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ยายมันจะน้องรถน้องอะไร
แม่น้องโน
ปวดลูกปวด
มากับยายคือเก่าค่ะ
โอ้ยจำนี้จะแซ่บแล้วลูกหลานมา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  มาบาดนี้นั่งหันหน้าหันตาเข้า มาเด้อมาเด้อ
เอาแต่เพชรใส่พี่น้องแซ่บเลยเอาแต่เพชรใส่อย่างเดียวกับน้ำส้มกินได้เลย ถ้าใครบ่มักเผ็ดแล้วบ่มักเปรี้ยวกับบ่ใส่พริกนะ
มามันในสวนแต่ลูกหลานกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้ว
อย่างอื่นก็มีค่ะพี่น้องแต่สาวเปิ้ลบ่มักเนาะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวเนี่ย กิน 3-4 มื้อเรียนก็ได้
แซ่บ
<laughs> บ่เบื่อ สาวเปิ้ลก็บ่ได้เอาขากล้องมาจ้ะพี่น้องค่ะ
วันนี้มะรืนก็เดินทางต่ออีก
วันที่ 29 ไปต่อพี่น้อง แซ่บอีหลี ฮ้อนพี่น้องฮ้อน <laughs> เบิ่งยกเลย
เอ้ย เหนื่อยตาลาย
คือเก่าค่ะพี่น้อง สาวเปิ้ลก็บ่ได้กินกับข้าวแต่เช้าคือเก่า ถามท้องมากินอยู่พี่น้อง มื้อเช้านี่มาแต่เช้าขนาดพี่น้องค่ะ แต่ 7 โมง หรือ 6 โมงเราออกมา มาฮอดที่ 7 โมงค่ะพี่น้อง
ถึงเที่ยงคือ
ตอนนี้ก็จนเที่ยง แซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่กินยามใดแซ่บยามนั้นนะคะลูกหลาน
ไปนี่ก็นั่ง ในนั่งรออีกเนาะ ไปนั่งท่าอีก ไปนี่ก็มันบ่เสร็จง่ายดอกค่ะพี่น้อง มื้อนี้เสร็จก็พุ้นแหละ ประมาณบ่าย บ่าย 1 บ่าย 2 พุ้นมั้งเนาะ อนุญาตบาดคำพี่น้อง มือจับเด้อบัดนี้ ขาเป็ด ขาเป็ด
เหลือขาเป็ดไว้สำท้ายแล้วค่ะนี่
กินเส้นเบิดแล้วกินขาเป็ดบัดนี้ เอาตุน ตุนจนเปื่อยคักอีหลีพี่น้อง เพิ่นสิซื้อไปฝากอันเมาลังก็ย่านมันเย็นเนาะ
เออ เพื่อสิกลับมา
ตอนเมือพุ้นแหละ ตอนเมือจั่งสิแวะมาสั่ง
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วลูกหลานเด้อ ลูกหลานเอฟซีทุกท่านทุกผู้ทุกคนทุกไลค์ทุกกำลังใจ มาตรวจสุขภาพ ก็แวะพาลูกหลานมากินข้าวกินเตี๋ยวกันเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ลูกหลานเอฟซีทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย
ยายอิ่มอะ
เสียงเอิมเขา
เอาจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้สาวเปิ้ลขอตัวลาไปก่อนเลยค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กดซับสไครบ์สาวเปิ้ลด้วยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย